สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาที่งานกินเพลินเดินชิลสุพรรณบุรี Fun Festival นะครับนอกจากว่าในงานนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินมีงานแสดงอะไรต่างๆ แล้ว ก็ยังมีบอนไซสวยๆนะครับมาจัดประกวดที่นี่พอดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าบอนไซที่มาประกวดในงานวันนี้จะสวยงามขนาดไหนครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะผมก็อยู่บริเวณของการจัดงานประกวดบอนไซที่สุพรรณบุรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปหาผู้รู้ดีกว่าว่าบอนไซต้นไหนมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับนู่นผู้รู้เราอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเดินไปหาหน่อยแล้วกัน พี่แก้วสวัสดีครับกำลังยุ่งๆอยู่เลย
สวัสดีค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือพี่แก้วนะครับจาก bonsai on the rock นะครับก็คือคุณผู้ชมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างแล้วล่ะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่จะมีประกวด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม้บอนไซในหลาย ๆแบบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ให้พี่แก้วพาดูหน่อยแล้วกันว่าแต่ละแบบแต่ละอย่างเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดหมู่อะไรยังไงเนอะเราจะคุณผู้ชมจะได้ดูดูไปพร้อมกันด้วย
อา ใช่
เริ่มต้นจากฝั่งนี้ก็คือทรงไม้เข็มอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาจะอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรยังไงบ้างอะครับเวลาเขาประกวด
อ่า จริง ๆ แล้วไม้มีทั้งหมด สามสิบสี่ รูปแบบทรงนะคะ
โอ้โห
ไม้ทรงต้น มันจะมีไม้ทรงต้น ไม้รากโยงไม้เกาะหิน
อืม อืมครับ
อ่าไม้ซาก ไม้เอนชาย
ครับ
ไม้กลุ่มกอ ไม้ป่ารักเดียว
คือเยอะแยะเลย
เยอะแยะ สามสิบสี่รูปทรง
อืม
ตอนนี้
อืมอ่านี่ล่ะทรงนี้ล่ะ
อ่า อ่า ให้ทายว่านี่อะไร
เรียกว่าอะไร ทรงทรงต้นทรงต้น
อ๋อ เก่ง เพราะมันเป็นต้น
<laughs> อ่าใช่
ทรงต้นต้น
ใช่
นึก นึกถึงต้น ต้นก็คือต้นง่าย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
อ่าง่ายไหม อ่า ถ้าอันนี้
ต่อมาต่อมาต่อมา
อันนี้
อันนี้เหรอ
มีหลายลำ มีหลายลำเกิดจากตอตอเดียว
อ๋อมีหลายลำ
หลายลำเกิดจากตอ
อื
ตอเดียว แล้วเรียกว่ากลุ่มกอ
ม อ๋อเป็นไม้กลุ่มกอ
อ่า อันนี้คือเทียนทะเล
อื
อันนี้คือเทียนทะเลค่ะ
มเทียนทะเลนะ
มาจากบุรีรัมย์
โอ้ มีคนส่งประกวดไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่า โอ้โห มาค่ะ พี่น้องเรามาจากทั่วประเทศ
โอ้
อ่ะ
อุ้ยพี่แก้วผมเดาผมเดา
อ่ะ ดาวดาว
ซาก
อ่า เก่ง เพราะอะไร
<laughs> ก็เป็นซาก
ใช่เพราะมันเป็นซาก
อ่าคือความจริงคือเขา ศึกษาสักนิดสักหน่อยก็อาจจะพอทำความเข้าใจได้
ใช่จริงๆมันง่ายมันง่ายอ่ากับกับรูปแบบอ่ะทางโน้นอะไร
อื ม ผมมาทางนี้แล้วเหรอ อ๋อไม้เกาะหิน
ใช่
อ่า
มันมันเดาง่ายไหมเดาง่ายไหม
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้สวยอ่ะ
สวยมากอันนี้ก็มาจากบุรีรัมย์เหมือนกันบุรีรัมย์ยกมาห้าต้นอาเข็มค่ะแล้วเตียงทะเลสองต้นอันนี้เขาเรียกว่าเพมนาเป็นเพมนาไต้หวัน
นี่สวยเนาะ โอ้ อืม ทำหน้าเกาะหินนะครับอื
เกาะหิน ค่ะ
มสุดยอดเลย
ส่วนต้นนี้
ส่วนต้นนี้นี่ก็เกาะหินเหมือนกัน
ใช่ต้นนี้คือข้าวตอกพะร่วงเกาะหิน
ข้าวตอกพระร่วงอืม
อ่าถ้ามีหินเมื่อไหร่เรียกไม้เกาะหิน
เกาะหินทั้งหมด
ถ้ามีลำต้นเดียวอ่าถ้าถ้ามีลำต้นเดียวถ้าต้นตรงคือทรงต้นถ้าต้นเอียงคือเอ็นชาย
อืม อืมอืม อืม
ถ้ากดลงมาเขาเรียกตกกระถาง
อันนี้ก็ก็เอ็นเอ็นแล้วไหมอ่ะพี่แก้วผมดูแล้วยังไม่เอ็นใช่ไหม
ไม่ มันมีหินจะเอ็นไปท่าไหนก็แล้วแต่แต่ถ้ามีหินเขาเรียกเกาะหิน
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดลำต้นต้นตรงทรงต้น
อ
เอียงเอ็นืชาย
มโอเค
ถ้าตกจากปากกระถาง
ตบอืมโอเคมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะแต่ว่าแต่แน่นอนแหละว่าเราจะทำให้มันสวยได้เนี่ยมันมันใช้เวลาแน่นอน
ตกกระถาง อันนี้อะไร
อันนี้เหรออุ้ยอันนี้อันนี้
ดูที่ลำต้น
อ่า
ทรงต้นแหน
ทรงก็เรียกว่าอ๋อนี่ก็ยังเป็นทรงต้นอยู่
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งใช่มันอยู่ในทรงต้นแต่
อ๋อ
อ่ากิ่งหนึ่งมันจะใหญ่เขาเรียกว่ามันเป็นสองยอดยอดนี้กับยอดนี้
อืม อ
อ่าปืกติทรงต้น
มอ๋ออืมอืม
อ่ากิ่งกิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่เนื่องจากว่ามันใหญ่เขาก็เลยแก้แก้ปัญหาด้วยการทำเป็นสองยอด
อืม อืม
เพื่อความสมดุลจริงๆแล้วบอนืไซไม่ได้มีกฎเป๊ะๆเพื่อความสมดุลและสวยงามแค่นั้นเอง
อ ม อืม เออใช่คือเนาะ
ค่ะไม้ทุกชนิดทำได้
ถ้า ใช่คือคืออันเนี้ยผมมองดูว่าถ้าเกิดว่าเอ่อด้านเนี้ยเขาออกมาด้านเดียวสมมุติว่าไม่มียอดนี้
อ่ะก็ไม่ balance
มัน ไม่ balance ใช่แต่พอมีปุ๊บ
อ่ะหลักการคือ balance
เออ
หลักการคือ balance และอ่อนช้อย
พอมีปุ๊บดู balance เลย อื
อะไรมันคือศิลปะ
ม ใช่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 
ท่านอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่ามันคือศิลปะ
อ๋อ
อ่าแล้วไม้ทุกชนิดทำได้
อันนี้เฟื่องฟ้าก็ได้
ใช่
โอ้แล้วถ้าอย่างนี้เราจะเรียกว่าทรงอะไรพี่แก้ว
ทำได้ อันนี้
ก็ยังเป็นทรงต้นไหมหรือว่า
อ่าอันนี้ก็ยังเป็นทรงต้นอยู่ค่ะเพราะลำต้นเดียวอาจจะเล่นรากหรือไม่รากนั้นแล้วแต่
อืม อืม แต่เอออันนี้มีความลากลอยๆอยู่บ้าง
อ่าแต่ นี่มีความยุกยิกของรากเราก็จะเอารากมาเลื้อยเลื้อยแต่อยู่ในทรงไหนเป็นทรงต้น
อ่า ก็ยังจะจัดกลุ่มทรงต้นอยู่
ใช่ค่ะ
อื
คือเราเรายึดลำต้นเป็นหลัก
ม พี่แก้วผมว่านะมันเยอะขนาดนี้เรามาเดินเลือกไม้กันที่ว่า เข้าตาเข้าตากรรมการอย่างเรา
ต่อเลย อ่ะให้
<laughs> กรรมการด็อกดอยอย่างเราดีกว่า
ให้คุณเลือกก่อน ให้คุณเลือกก่อนเลย
ใช่ไหม ใจผมมาชอบไปพวกตกกระถาง
อ๋อชอบตกกระถางใช่ไหมอ่านี่เป็นตะโกค่ะ
ก็ชอบตกกระถาง อ๋อนี่ตะโกอ่ะเดี๋ยวเราไปด้านนู้นดีกว่า
อ่านี่ตะโก
นี่นี่ไม่ตายเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะนี่เขาถอดใบพอดีใบเขาแก่แล้วเขาก็เลยถอดใบมา
อ๋อ ถอดใบ เดี๋ยวนะแล้วพี่แก้วแล้วการถอดใบอย่างเงี้ยก็ประกวดได้
ได้ค่ะประกวด
แสดงว่าเขาไม่ได้ดูว่าใบพุ่มหนาสวยงามไม่เกี่ยว่เขาดูทรงดูฟอร์มเลย
เอ อ เพราะ เรามีจินตนาการอยู่แล้วว่าอันนี้คือไม้ไม้จบแล้วเดี๋ยวจินตนาการคือใบออกมาเขาก็เต็มหนึ่งพุ่มหนึ่งพุ่มหนึ่งพุ่ม
อ่า อ่า
นะคะไม้ประกวดก็คือไม้จบไม้จบคือไม้ที่มียอด
แล้วอ่า top ยอดแล้ว
อ่ะมี top ปิด top แล้วถ้าเกิดว่าไม้ยังไม่
อ่าปิด top แล้ว
top ก็ก็คือไม่ปิดยอดส่งประกวดไม่ได้นะไม้ยังไม่จบอ่าไม้
อื ซึ่งจุดนี้กรรมการท่านก็จะพิจารณาจินตนาการออกว่าถ้ามีใบจะเป็นอย่างไร
อ่าเพราะเพราะเรารู้ว่าอ๋อนี่จำนวนละเอียดเยอะขนาดนี้พอมันแตกปุ๊บมันก็เป็นพุ่มอยู่แล้ว
อื
สวยอยู่แล้วเพราะเขาเขาดูออกขนาดแบบนี้ก็เหมือนกัน
ม
แต่อันนี้คือใบเขาสวยเขาก็จะมีพุ่มสมบูรณ์นั่นเอง
อื ม อื
อ่าตกกระถางในงานนี้มีสองต้นค่ะมีข่อยหนูอ่ามาดูข่อยหนู
ม อ่า อ๋ออ่ามาดูนี้ก่อนดูนี้ก่อน
ข่อยหนูเป็นข่อยลีลา
อื
ต้นนี้นานมากคืออายุเขาเยอะมากใบเขาถึงได้เล็กขนาดนี้
ม ข่อยหนูอ๋อก็ชื่อหนูก็คือจิ๋วอยู่เหมือนกันนะอ่า
ใช่จิ๋วมันคือข่อยจิ๋วนั่นเองข่อยแคระอ่า
อื
ตกกระถางมีสามต้นค่ะมีตะโกหนูตะโกนา
ม ตะโกนา
ข่อยหนู
แล้วก็ข่อยหนู
อ่าหูกระจง
หูกระจง
หูไอ้ไม่ใช่มะสัง
อ๋อมาสั่งตกใจตกใจ อ๋อ
อันนี้คือ อันนี้คือมะสังตกกระถาง
อ้าวนี่คือคือชายชายนิดๆเนี่ยก็ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มตกกระถางได้เหมือนกัน
ค่ะ อ่าตกกระถางคือดูปากกระถางถ้ายอดต่ำกว่าปากกระถางเขาเรียกว่าตกกระถาง
อืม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  อ
ถ้าถ้ายอดประมาณครึ่งกระถางเรียกกึ่งตกกระถาง
ื ม อืม
อันนี้ตกลงมาต่ำต่ำขนาดนี้แล้วเลยเลยก้นกระถาง
อืมถ้าดูจากหน้าไม้จริงๆจะเห็นว่าต่ำมากนะครับนี่ตรงนี้
ค่ะ อ่าต่ำต่ำกว่าก้นกระถางเขาเรียกว่าตกกระถางแต่ถ้าเกิดอยู่ครึ่งครึ่งแบบจะจะเห็นนะคะแบบบางทีสนดำจะมีแค่นี้เขาเรียกกึ่งตกกระถาง
อื ม อืม ครับ ผมคิดว่าผมส่งต้นนี้เข้าประกวดก่อน
โอเค
นี่ที่ต่างว่าเราเป็นเจ้าของไม้
อ๋อได้ได้เลย
<laughs> ที่ต่างว่าเราเป็นเจ้าของไม้เออผมว่าผมเอาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เอาต้นนี้ก่อนต้นนี้หนึ่งนะนะผมจะเลือกทั้งหมดสามต้นอะแต่ว่าต้นอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาล่ะถ้าพูดว่าบอนไซคนก็จะนึกว่าอืมมันคือไม้เล็ก
เราคิดว่าเราต้องแน่เลย อ่า โอเค ใน
ย่อส่วนอยู่ในกระถาง
อ่าบอนไซคือไม้เล็กในกระถางบาง
อะไรประมาณนี้ อืม ในกระถางบาง
ใช่มันจะได้ดู
อืม
ดูดูอลังการดูแบบเป็นนักกล้ามเลย
อ่าแล้วงั้นผมก็สงสัยแล้วไม้ท่านนายกเนี่ย
อ่าก็ยังเป็นไม้เล็กในกระถางบางเพราะดูกระถางกับสัดส่วนต้นไม้ยังบางอยู่
คือ อ๋อมันไม่ได้กำหนดว่าไม้สูงเนี่ยไม่เกินสองฟุตอะไรไม่มี
ด้วยสเกลของเขา ไม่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 มีไม่มีนอกจากไม้จิ๋วไม้จิ๋วโดโดยทุกส่วนมากไม่เกินยี่สิบเซนเขาเรียกไม้จิ๋ว
อ๋อ ครับ
ไม่เกินยี่สิบเซนนอกนั้นก็เป็นบอนไซหมดเลย
อืม อ
ส่วนนั้นก็จะเป็นื
ม
เอ่อเป็นจัมโบ้เลย
อันนี้ผมพูดถึงไม้ของนายกเนี่ยพูดเฉียวไปเฉียวมาอยู่เรื่อย คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราไปจบตรงนั้นแหละนะเพราะว่าไฮไลท์สุดๆแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปดูแน่ระหว่างนี้ผมขอเลือกไม้สามต้นไปก่อนนะ
อ่ะ หนึ่งต้นมะสังตกกระถาง
มาสั่งตรงกระถางตรงนั้นนะผมเอามาสั่งมาสั่งต้นนั้นไปแล้วหนึ่งนะ
ค่ะหนึ่ง
สองนี่คือรากโยงพี่แก้วเรามันชาวรากโยง
อ่าชาวรากโยงเออลืมอธิบายรากโยง
เออ อ่า
อ่ะทำไมถึงรู้ว่าเป็นรากโยงเพราะอะไร
อ่ะ โอ้ก็ลาก <laughs> ขนาดนี้โยงซะขนาดนี้นะ
<laughs> ชัดเจนชัดเจนใช่ไหมอ่าอันนี้คือเพมหน้าค่ะเป็นเพมหน้าไต้หวัน
อ่า เพมหน้านะครับ เพมหน้าที่ว่ามันเป็นรากโยงแล้วมันก็อยู่รอดได้ง่ายใช่ไหมที่พี่แก้วเคยบอก
จิ๋วจิ๋ว ใช่ เลี้ยงง่ายที่สุด
แล้วไอ้ว่าเลี้ยงง่ายเนี่ยพี่แก้วใหญ่ขนาดนี้ในกี่ปี พี่แก้วว่า
ต้นนี้เหรอคะประมาณเจ็ดปี
อืม เจ็ดปี
สร้างลำต้นเนี่ยสามปีแล้วสร้างกิ่งต่ออีกสี่ปี
สร้างลำต้นสามปี
ใช่ค่ะ
กว่าจะท็อปอีกสี่ปี
ค่ะนักสร้างบอนไซมันจะมีสองสองประเภทคือสร้างนักสร้างข้างบนกับนักสร้างข้างล่างนักสร้างข้างล่างก็จะทำอย่างเงี้ยให้สวย
ครับ อ่า อ่า
นักสร้างข้างบนจะทำกิ่งให้สวย
พี่แก้วแล้วไอ้รากที่มันอืมโยงอย่างเงี้ยคือ เขาทำยังไง
อ๋ออ่ามันเป็นวิธีสร้างของนักสร้าง
อ่า
เขาจะสร้างจากเล็กๆนะคะ
ครับ
เลือกรากที่เยอะๆ พอเลือกรากที่เยอะแล้วทำให้ไม่หงิกงอ
อืม
โดยการกด กดแล้วมันจะงอ
อ่าฮะ
ด้วยการตอนที่เขาเล็กใช่ไหมแล้วพอสร้างลำต้นใหญ่
ครับ
รากก็จะใหญ่และแข็ง
ก็ต้องค่อยๆทำไป
ใช่ค่ะถึงได้บอกว่าสร้างอ่ะสามปี
ค่อยๆทำไป
ข้างบนก็ปล่อยให้ฟูไปเลยนะ
อื
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขา
ม
เพราะเราจะเอารากเขาอย่างเดียว
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาปล่อยข้างบนเลยเต็มที่หลังจากนั้นค่อยเขาเรียกว่าอะไรเขียงเหมือนเดิมไหม
ใช่ ใช่ ใช่เขียง
ค่อยเขียงมัน
เหมือนการทำละไม้เกาะหินเหมือนกัน ก็จะเกาะจนกว่าจะแข็งจนกว่าจะใหญ่จนกว่าจะพอจนกว่าจะพอใจแล้วค่อยสร้างลำต้น
อ่า อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่าขึ้นมานี่เขาก็จะไม่โตแล้ว
อื
ก็จะมีการซื้อขายกันก็คือขายตอที่เขาเรียกว่าขายตอก็คือขายตรงนี้แหละค่ะ
ม อืม ก็สมมติว่าก็คือด้วนๆมาอย่างนี้เลย
ค่ะด้วยอย่างนี้เลย
อืมแล้วก็ไปปั้นกันต่อ
ใช่ นักปั้นก็มาปั้นต่อ
อืมโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งรากโยกนะครับแล้วดูว่าเราจะเลือกต้นไหนไปนี่โอ้โห
อันนี้ก็นักสร้างคนเดียวกันนะคะ มาจากอยุธยาคือคือเป็นคนสร้างลำต้นฐานรากคนคนเดียวกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
อ่าคืออ่าลูกชายกำนันโกะ
อืม อ
อยุธยาเขาสร้างลำต้นพวกนี้แล้วก็ขายอ่าต้นนั้นขายมาที่สุพรรณต้นนี้ขายไปที่อยุธยา
ื ม
แล้ววันนี้เป็นการพบกันของสองพี่น้อง
อ๋อ อ๋อจุดกำเนิดเดียวกันอ
มีตำนานอันนี้เขามาเจอกันอันนี้เขามาเจอกัน ไม่ได้เจอืกันมาห้าปี
ม อ้าวแล้วอย่างนี้รากที่มันอยู่ข้างในเนี่ยคือพวกนี้คือเขายังคงความเป็นรากปกติ
เขาก็ยังมีเขาก็ยังมีความเป็นรากฝอย
อื
แต่อันนี้กลายเป็นลำต้นไปแล้ว
ม
แล้วเขาก็จะมีรากฝอยที่หาอาหารของเขาอยู่ข้างใน
อืม อื
ค่ะ
มคือรากที่เขาก็จะอยู่ระดับไหนครับเมื่อกี้ประมาณสักอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าก็คือติดเลย
ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอนั้นเขาก็เต็ม พอถึงปีเราก็เปลี่ยน
เปลี่ยนกระถาง
ค่ะ มันจะแน่นไปหมดเลย แล้วก็ตัดเหมือนเค้กอะค่ะให้บาง
อ๋อ
ให้บางปุ๊บเปลี่ยนกันดินใหม่ แล้วเขาก็แตกมาใหม่
แต่ตอนนี้คือเขาจะไม่เขาจะไม่ทำให้มันยืดขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่
อ่าคือเป็นการคงสภาพแล้วเพราะว่าถือว่าจบแล้ว
เขาจะจบแค่นี้แล้ว ใช่อันนี้อันนี้คือไม้จบ ไม้จบก็จะคงสภาพกันแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือเป็นราก
อื ม อื
ค่ะ
มทีนี้รากโยกสองต้นนี้
ก็เขาพี่น้องกันนะคะ
เออเขาพี่น้องกันเนาะ เฮ้ยแต่ก็ ไม้ติมบาน ไม้ติมบานเอาต้นนู้นเอาต้นนู้น
อ๋ออุ๊ย
คือเราอ่ะ
<laughs> เออใช่
อ่า
ไม้ไอติมบานเลยใช่
ไม้ติมบาน
เพราะว่าไม้ไอติมนี้มันมาจากคนส่งไม้ คือคนเล่นไม้นั่นเอง
อื มคุณผู้ชมเราจะขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับต้นที่เราอยากจะเลือกไปประกวดนะครับไม้เกาะหินพี่แก้วเราต้องส่งไม้เกาะหินของเรา
ใช่แล้ว
เริ่มต้นแรกต้นนี้
อ่า นี่คือบากใบเดี่ยวค่ะ
อืม
หมากหมากเล็กหมากน้อยเกาะหินนั่นเอง ค่ะ
อ๋อหมากใบเดียว
ใช่
อืมอันนี้ทรงก็มีหัวอย่างที่พี่แก้วว่าหินต้องมีหัว
ใช่ค่ะมีหัว มีหัว
อืมนี่อันนี้คืออ่าด้านไม้หน้าไม้เนี่ยเรามองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเออเรารู้สึกว่า ทรงพุ่มเขาก็ balance ดีอย่างนี้ใช่ไหมพี่แก้วอ่านี่คือต้นแรกนะอ่ะไปหาไม้เกาะหินอีกสักต้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยตัดสินใจเหมือนเดิมว่าเราจะต้นไหนนั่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 นอันนี้เป็น
อ่าไซค่ะ
ต้นไทรอ๋อนี่นี่เราจะดูให้ดูจากหลังไม้ด้วยด้านนี้
ค่ะ ใช่
ส่วนหน้าไม้ก็อยู่ด้านนู้นนะครับ
ค่ะ
อืม พี่แก้ววันนี้เนี่ย พี่แก้วดูอายุรู้ไหมของพวกเนี้ย
ดูอายุรู้ไหมเหรอ
อืมคือเราไม่ได้ดูแลมันเลยนะอ่า
เดาเดาคร่าวๆเดาเดาคร่าวๆดูจากรอยยับรอยย่นดูผิว
อืม อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เวลาเราดูความแก่ของไม้ดูที่ผิวค่ะมันจะเก่าแก่มันจะย่นอ่าแบบเนี้ยอันเนี้ยืสิบปีขึ้น
อืม ครับ อ ม
เคยเคยเห็นไซที่แบบว่าเราปลูกตามเอ่อท้องถนนนะที่แบบรีสอร์ทเลยมันจะขาวๆเขียวๆ
โอ้ ปุ่มปับปุ่มปั๊มอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
เขียวๆแต่ถ้าเกิดบิดจนเป็นหนังช้างขนาดเนี้ยเราก็เดาอายุเลยว่าสิบขึ้นแน่
อืม อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความเราไม่ได้เลี้ยงมาก็แค่คร่าวๆนะไม่ไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
ใช่ค่ะ แค่คร่าวๆแต่อ่ะคนเลี้ยงจะรู้อายุจริง
สิบปีขึ้น
แต่ทางเนี้ยสิบขึ้นแน่เลยเห็นทุกคนเห็นจะรู้ว่าความเก่าแก่
อืม อืม เอาละไม้เกาะหินนะผมเลือกเฮ้ยผมเอาต้นนู้น เพราะว่า
ไม่ติม
ไม่จะไม่มีอันนั้นไม่มีไอติมเลยพี่แก้วนี่อันนี้อันนี้ไม่มีไอติมทั้งคู่นะคุณผู้ชม
อ๋อไม่มีไอติมเหรอ อ๋อ อ่าไม่มีไอติมอันนี้นี่ใช้ความสามารถส่วนตัวแล้ว
อ่ะ ผมเอาต้นนู้น เพราะว่าผมชอบเพราะว่าเอ่อมันมีหัวมีอะไรสวยงามคือชอบสไตล์เรา
อ่าใช่ใช่มีหัว
อ่าดู หินก็เอียงมาด้านนี้แล้วก็ต้นไม้มีโยซ้ายขวาผมว่า balance ดีชอบ
หินมีหัว
ส่วนตัว ใช่หินฉลาดหินฉลาด
ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> อ่ะ
ถ้าถ้าไม้ต้นนี้คะแนนเท่ากัน
อืม
หินมีหัวชนะ
อ้าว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 โอเคมีลุ้นมีลุ้น
ถ้าสวยเท่ากันนะ อ่าแต่ถ้าเกิดตอนนั้นสวยไม่สวยแต่อันนี้สวยกว่าอันนี้ชนะ
อ่าโอเค
ประมาณนี้
ก็สรุปว่าสามต้นที่เราเลือกไปนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูว่ามันจะติดรางวัลบ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะคือด้วยความเลือกแบบเลือกแบบสไตล์เราเองอะนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะปักโบกันแล้วกรรมการกันแล้วเลือก
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันเนี่ยยังไงขอไปดูไม้นายกสักหน่อย
ค่ะ อ่ะเชิญค่ะ
ปิดท้ายปิดท้ายไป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  ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับทางจ้องชาวไร่ของเราเนี่ยได้รับโอกาสพิเศษสุดๆเลยนะครับที่จะได้ต้อนรับ ท่านนายกสมาคมบอนไซนะครับท่านพิสิทธิ์อริยะอมรกุลครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ได้เห็นบอนไซจีนยักษ์ต้นนี้เนี่ย
ครับ
อยากถามท่านว่า มันเป็นไงมายังไงคือด้วยขนาดเนี่ยเราทราบว่าท่านนำเข้าด้วย
ครับผม
ผมคิดว่า มันคงขั้นตอนมันคงไม่ใช่ง่ายๆแน่เลย
อ๋อครับ สิบห้าปีที่แล้วนะฮะ
สิบห้าปีที่แล้วนะครับอืม
ผมได้มีโอกาส คือพวกเนี่ยเขานำไม้เข้าอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยให้ไปดูเอง ให้บินไปดูเองที่จีนเนี่ยนะครับ
ไปดูเอง อ่า
ผมไปดูแล้วก็ปรากฏว่าเจ้านี้เนี่ยทำไม้ค่อนข้างดีนะฮะ
อืม อ
คือืการสร้างโครงต่างๆเนี่ยรากสวยงามลำต้นอ่อนช้อยประมาณนั้นแล้วก็เลยนำเข้ามานะฮะ
ม อืม อืม อืม
แล้วก็ใช้เวลาการเลี้ยงตัดต่อคือมาเนี่ยมันจะมีโครงมาเฉยๆไม่มีฟอร์มอะไรนะเราต้องมาสร้างเองนะครับ
อืม อ่า คือคือเรียกเขาเรียกว่าแค่เขียงมาจะถูกไหม
อ่า
ก็ก็ใกล้เคียง
คล้ายๆเขียงฮะแต่ว่ามันต่อมาเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าเกือบสมบูรณ์แล้วแต่ว่า
คล้ายๆแหละ อืม ครับ
มันมีกิ่งก้านมาคือตัดลวดมา
อืม
แล้วเนื่องจากก็เลี้ยงมาแล้วตัดแล้วก็มาต่อเอานะครับ
อืม อืมคือเรามาปั้นต่อเลยนั่นแหละ
มาปั้นต่อครับผม
แล้วด้วยไซส์เนี่ยอ่าผมดูประมาณสักเมตรห้าสิบ
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยฐานเขาประมาณนี้อยู่แล้วไหมครับ
อันนี้ใหญ่ขึ้นฮะ
อ๋อใหญ่ขึ้นมาอีก
มันใหญ่ขึ้นนะเพราะว่า
อื ม
ตอนมามันไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่เนื่องจากเมื่อเราเลี้ยงนานแล้วเลี้ยงไปนี่ใหญ่ขึ้นนะ
อืม อืม
การเลี้ยงกิ่งต่างๆเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ฐานรากเขาใหญ่ขึ้นลำต้นก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อื
มันเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง
ม อืม แล้วการขนส่งไม้ที่ใหญ่อย่างนี้เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อนน่ะ
ก็มาทางตู้คอนเทนเนอร์นะฮะมาทางมาทางเรือ
มันมันขั้นตอนมันยุ่ง อ๋อ
มาทางเรือฮะ การการนำไม้เข้าเนี่ยเขาจะต้องตรวจนะฮะตรวจเรื่องการปลอดเชื้ออะไรเนี่ยแล้วก็ต้องล้างต้นมาต้องฉีดยาอะไรต่างๆนะทำตามกฎของ
ครับ อืมอืม อ๋อครับ อืม
ประเทศเรานะเพราะการนำไม้เข้าออกเนี่ยเราก็ต้อง
อืม ครับ
เรื่องดินก็ต้องล้างทิ้งนะเรื่องดินล้างทิ้งนะครับ
อื ม
แล้วก็ต้องอยู่ที่ต้นทางด้วยนะ
อ๋อ ดินล้างทิ้ง
เหลือแต่รากฮะ
คือ คือมันเหลือแต่รากเลยจริงๆ
เออ ตอนนี้
อ๋อ
บ้านเราก็จะใช้มะพร้าวเนี่ยแต่เนื่องจากจีนสมัยก่อนมะพร้าวเขาไม่มีนะเขาก็ใช้ว่าหญ้าน้ำเขาเรียกตุ๋ยเช่าก็คือหญ้าในน้ำเนี่ยคล้ายๆพี่ช้อนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับอ๋อ อ๋อ
ห่อมาทั้งต้นเลยนะฮะแล้วก็
อ๋อ
ใช้พลาสติกเนี่ยคลุมมัดเพื่อให้ชุ่มแล้วก็ต้องใช้พลาสติกมัดเพื่อไม่ให้น้ำมันระเหยออก
อืม คือโอเค
เพราะการนำเข้าไม้เข้ามาบางครั้งมันกินเวลาเป็นสิบวันนะฮะเป็นสิบวันอยู่ในตู้ทึบนะครับ
อื ม อืม
ก็
ก็แล้วแล้ว ตายบ้างไหม มีตายบ้างไหมครับ คนที่เขานำเข้ามาอย่างนี้
ก็มีบ้างนะฮะส่วนใหญ่ตายเนี่ยมันก็จะ เอ่อเป็นปัญหาเรื่องรากเขาไม่เดิน
อื
รากคือกระตุ้นแล้วไม่เดินนะบางทีเขาตัดมาเนี่ยจะตัดชิดตัดชิดเกินประมาณเนี่ยจะมีแต่น้อยต้นนะที่จะเกิดปัญหานี้
ม อืม อืม อ
ส่วนใหญ่มืออาชีพเขาจะรู้เลยว่า
ืมก็มืออาชีพก็มืออาชีพ
เออต้องมืออาชีพฮะ
ตอนนั้นท่านได้มาในราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้จำไม่ได้ผมซื้อมาเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ
อ๋อ รวมมาหลายต้นอ๋อ
รวมมาฮะประมาณสักสามสี่สิบต้นนะครับไม่ได้เอานำเข้ามาต้นเดียวฮะ
อ๋ออืม คือถ้าคุณผู้ชมเคยทำเกี่ยวกับพวกชิปปิ้งอะไรเนี้ยก็จะเข้าใจเนอะว่าเอามาต้นเดียวกับกับทั้งตู้เนี่ยมันก็ราคาเดียวกันนะ <laughs> เพราะงั้นเราก็ต้องไม้เต็ม
อ่า ใช่ราคาเดียวกันนะเราก็เลยเอามาทั้งหมดนะเอามาเต็มนะครับ
แต่คุณผู้ชมถึงว่าท่านจะจำราคาไม่ได้นะ แต่ถ้าถามผมนะ ยังไงมันก็ทะลุเจ็ดหลักอะ <laughs> แน่นอนเจ็ดหลักต้องมีไม่ผิดจากนี้แน่ แล้วก็วันนี้พอดีเรามาเจอกันในงานประกวดบอนไซที่สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
ท่านนายกมีต้นไหนที่รู้สึกว่าประทับใจไหม
ครับผมคือ ไม้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นบอนไซจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องแรกก็คือความสวยงามการประกวดเนี่ยเราจะชอบเฉพาะต้นเดียวมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าไม้บางต้นเนี่ยมันมีเล็กใหญ่เล็กก็สวย
อ๋อ อืมอืม
บางทีใหญ่มันสวยกว่าเขาก็ชนะไปประมาณนั้นนะครับกติกาต่างๆมันก็จะต้องอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม้ใหญ่จะชนะเสมอไปนะถ้าไม้ใหญ่คุณทำมาสภาพไม่สมบูรณ์
อื ม อืม อืม อืม
นะไม่ว่าใบไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยก็สู้ต้นเล็กไม่ได้นะเพราะบอนไซเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเล็กใหญ่นะมันเกี่ยวเรื่องความสวยงามสมบูรณ์ของไม้ณวันที่ประกวดนะครับ
อื ม อืม อืม คือพื้นฐานนะคุณผู้ชมก็คือเรียกว่าสวยทุกต้นนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าณวันที่ประกวดวันเนี้ย
ครับ
ของใครเนี่ยเรียกว่า top form ที่สุดมัน่ก็จะเป็นอ่าก็จะเด่นในวันนั้นของเขา
ใช ครับ เพราะว่าคำว่าสมบูรณ์ที่สุด
อ่า อืม
สวยที่สุดในงานต้นนั้นก็จะได้ไปนะครับ
อืม ใช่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 อ่า
เพราะเนี่ยโดยโดยนิสัยคนเล่นไม้จริงๆแล้วเนี่ยบอนไซเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะชอบทุกต้น เพราะไม้แต่ละต้นมันก็ต่างสายพันธุ์ต่างรูปทรง
อืม อืม
นะเพียงแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเราต้องมาปรับแก้ที่หลังเนี่ยสมมติเราซื้อในงานนะต้นนี้มีอนาคตสวยนะแต่ว่าเราไม่ถูกใจตรงนี้ไปปรับแก้ไม้มันก็จะได้ดัง
อืม อืม อืม
สิ่งที่เราต้องการ
อ๋อใช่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 คือคือเราสามารถปรุงแต่งเขาได้
นะฮะสิ่งที่ต้องการนะครับ ใช่ฮะ
อ่า
เพราะว่าบอนไซเป็นศิลปะมีชีวิต
อื
เป็นไม้เป็นศิลปะที่ค่อนข้างใช้เวลาและต้องความอดทน
ม อืม อื
นะฮะ
มวันนี้ก็น่าจะรบกวนเวลาของท่านนายกเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
ถ้ามีโอกาสจริงๆถ้าวันไหนท่านเปิดบ้านเปิดอะไร
ครับ
ให้ชมสวนอะไรเงี้ยก็อยากจะ
ครับ
แจ้งเรานิดนึงเพื่อจะมีโอกาสได้ไปดูบ้าง
อ๋อ อ๋อยินดีครับยินดีครับ
นะครับ นะครับโอเคครับงั้นก็วันนี้ขอบคุณท่านนายกพิสิทธิ์มากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะกรรมการเดินมาทางนู้นแล้ว
รางวัลยอดเยี่ยม โชว์ในงานใน
กำลังจะเดินมาประกาศแล้วว่าใครจะชนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ต้นเทียนทะเลนะครับ
เป็นเทียนทะเล โอ้ไม้ซากไงที่เรามาดูกัน
ใช่ครับ
นี่ นี่นะคุณผู้ชม
ขอขอเสียงปรบมือให้กับผู้ได้รางวัลยอดเยี่ยมในค่รับ
อืม นี รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ ต้นเทียนทะเล
ต้นนี้มาไกลจาก
ลุ้นนะว่าของเราจะติดอันดับบ้างหรือเปล่านะครับ
หมายเลขยี่สิบสองนะครับได้แก่ตะโกหนูนะครับ
นี่ต้นนี้ตะโกหนูต้นนี้เราก็มาดูอยู่นะ แต่ต้นนี้เราไม่ได้เลือกเนาะ เนาะเหลือต้นสุดท้ายแล้วล่ะ
รองชนะเลิศอีกต้นหนึ่งนะครับได้แก่ต้นนี้ครับต้นมะสังนะครับ
อ่าต่อไปเป็นมะสังนะครับ
จากของคุณลุงจรัญมาจากนครนายกครับต้นนี้ครับ
อืมไป
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
อันดับสามนะครับเป็นต้นมะสังนะครับที่อยู่ทางนู้นนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับนี่ไม้ที่เราเลือกนะครับมะสังตกกระถางต้นนี้นะครับก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองไปนะครับถือว่า กลยุทธ์ในการที่เราจะเลือกไม้ไอติมเนี่ยถือว่าได้ผลนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ต้นที่เป็นรากโหย่งนะครับที่เรา เล็งๆไว้ตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ไม่ติดรางวัลหนึ่ง สอง สามนะครับแต่คุณผู้ชมดูนะฮะไม้ไอติมเพียบนะครับ ก็คือเรียกว่าต้นนี้ก็คือได้รางวัลเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆนะครับอ่าก็ตามที่เราดูไว้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะครับว่าลองอ่าลองชนะเลิศอันดับหนึ่งวันนี้เป็นต้นไหนนะครับนี่อยู่ทางนี้นะครับก็คือต้นตะโกหนูนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับสองนะครับเป็นไม้ทรงต้นเนาะ ก็ สมศักดิ์ศรีนะครับสมศักดิ์ศรีผู้ชนะทุกอย่างนะครับตอนนี้ ความสมบูรณ์ของต้นนะครับแล้วก็เนื้อไม้เนื้ออะไรเงี้ยคือผมอะไม่เก่งหรอกดูก็ไม่เป็นหรอกแต่ว่าความรู้สึกมันมันบอกได้อะว่าเออเนี่ยต้นนี้มันฟอร์มมันดีจริงนะครับ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งกันนะครับอันดับหนึ่งอยู่ทางนู้นเลย ก็บอกเลยนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นต้นที่เราได้มาถ่ายไว้เหมือนกันนี่นะครับไม้ซากต้นนี้นะครับ ก็ คือแบบว่าเด่นอะคือ ไม้ไม้ซากนะครับแต่ว่าเขายังปั้นทรงออกมาได้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรหรอกนะแต่ว่าผมตีว่าผมเรียกว่า top แล้วกันอย่างเงี้ย top ไม้ของเขาเนี่ยก็คือว่าปิดแล้วนะครับโดยที่ อ่าเนี่ยตัวใบอะไรเนี่ยคือเขาก็หุ้มซากอะไรได้อย่างแบบหมดจดเลยเนี้ย ผมว่ามันก็สุดยอดเป็นไม้ที่สุดยอดอีกต้นหนึ่งเลยนะครับที่ได้ชนะเลิศวันนี้คุณผู้ชมครับก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ดูไม้สวยๆแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันอีกนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้หน่อยนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ